กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการบริการ On-site Service ลูกค้าโรงแรมรีสอร์ทที่เลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้ากับทางร้าน Two for You ของเราไป โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่นี่ก็จะมีไว้บริการสำหรับแขกผู้เข้าพักนะครับไว้คอยอำนวยความสะดวก โดยสกูตเตอร์ทุกลำจะเป็นสกูตเตอร์รุ่น SEALUP PYTRON Q แปด สามสิบหก โวลต์ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นที่รองรับการใช้งานพื้นฐานได้อย่างสบายๆส่วนใหญ่การดูแลบริการของตัวรถก็จะเป็นการดูแลชิ้นส่วนที่สึกหรอทั่วๆไป รวมถึงจุดหลวมจุดกร่อนต่างๆ เนื่องจากมีการใช้งานกันหลายๆท่านในรีสอร์ทหลายๆเครื่องไมล์รวมไปแล้ว สองพัน กว่ากิโลเมตร แต่หลังจากที่ service และทดสอบแล้วก็ยังนำกลับไปรองรับแขกผู้เข้าพักต่อได้ยาวๆสบายๆเลย สำหรับเจ้าตัวนี้คือ SEALUP PYTRON Q แปด สามสิบหก โวลต์ มีจำหน่ายแล้วและมาทดสอบได้ที่หน้าร้าน แล้วพบกันที่ Two for You สกูตเตอร์ไฟฟ้า